กรรมนะฮะ วันนี้ครับ <coughs> ผมเข้ามา take นะทีม กับทีมมิสเตอร์อีโรติกนะครับ โดยมิสเตอร์นั้นได้ผ่านการเขาเรียกว่าเปิดกิจมา4รอบแล้วนะครับ ครั้งที่ 5 ผมจัดการเอง นะครับไปครับทางนั้นผมเริ่มที่การ์ดสีทองเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะครับไปนะครับ อันนี้ RTN HG อันนี้คือปรับแบบสูงนะ มันจะเอฟเฟกต์มันจะเขาเรียกว่าเด่นๆหน่อยนะครับ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย ฮะ <laughs> อ่ะสำหรับใครที่ไม่เล่นนานนะครับนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดแดงแล้วราคาขนาดนี้เขาเรียกว่า พื้นพื้นนะพื้นพื้นนะไม่พูดแดงแล้วใบนี้ครับขอลุ้นการ์ดพวก CC 23 HW 102นะครับ HG ไปเลยครับ เฮ้ย ผู้แดงเหอะ HW ครับ อเมริกา CB ฮะ คุ้นๆคนไหน นะทีมรีมนะฮะ อดีตนะฮะกองหลังฟูลแลมเนี่ยน่าจะย้ายไป เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับการ์ดยาวเป็นหางว่าวเลยลุ้น นะฮะ HCC HW HG LN RTN OVR 103 6-8 นะฮะหลักหมื่นไม่แดงแล้วสายฟรีแบบผมต้องเห็นผู้แดงต้องชาติไหนลุง เอานะพี่ว่าชาตินี้มีแน่นอนครับน้องโยดาสวัสดีครับ นี่ไงมับเขาให้ เนลสันเชมันโด CC FC UV 24 HR Decade นะครับ103 6-8 นะฮะ 6-8 ไปหน่อยเฮ้ยไปหน่อยเฮ้ยไปหน่อย เฮ้ย ดีเคดสเปน RB คาปะโอ้โห โรเบโต้ปะ เซอร์จี้โรเบโตนะครับแบ็คขวา อดีตบาร์เซโลนาหนึ่งในขุมทุน เขาเรียกว่าเข้าฟีเจอร์ของบาร์ซ่าด้วยนะครับ23 HW CC Decade นะครับ106 Full Market อุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมิสเตอร์บังนะครับไม่ได้ได้แย่เลยนะครับฟูฟ่อง นะฮะ เฮ้ย CC สวิต LB โรดิเกส เอาจริง มันก็ไม่ได้ดีหรอกครับแต่มันผู้แดงครับโรดิเกสนะมาครับขยับขึ้นมาหน่อยนะครับจาก106มา108นะฮะ เหมือนเดิมครับแต่แค่เปลี่ยน OVR นิดหน่อยอันนี้หน่อย ไหนดูซิ เฮ้ยดีเคทป่ะเยอรมัน มุลเลอร์บวก8 โอ้โห my god โอ้ โอ้ เจ็บเลย โอ้โห โทมัส มุลเลอร์ ดีสุดก็น่าจะเป็นไอคอน เปเล่บวก5นะครับ แต่ถ้าแย่สุดก็น่าเป็น121ตรงนี้ อย่าไปจับมันอย่าไปจับนะผมขอเข้าออกแล้วกันนะครับ1 2 3หลอกไปทีนึง ฮึบ เอาแล้วมึง เอาแล้ว เฮ้ย ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเราเติมกิจเพื่ออะไร เติมรอบละ10,000เพื่อจะได้ใบนี้ มัน คุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่า ฉะนั้นแล้ว ใบนี้ ใบละ10,000ขออนุญาต เปิดความฝันให้กับมิสเตอร์ เอโอติก ไปครับ เอ้า อ๋อและนี่คือมิสเตอร์แฮร์รี่เคนหมวยนะครับ ขายออกปะ ไม่รู้เลย <coughs> ไม่รู้เลยนะฮะ full ไหมหมายถึงว่า full team อังกฤษ full team สเปอร์หรือเปล่า มอส GM ปล่อย rate มิสเตอร์บัง นะครับอย่าเรียกว่าปล่อย rate เดี๋ยวขอดูนะ full market ไม่มี นะ need market ใช่นะครับอันนี้ขายออก อันนี้คือออเดอร์อย่าไปคิดมากครับนะฮะ อย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดมาก สบายสบาย นะครับ เฮ้ยผู้แดงเลยเหรอ อังกฤษ เฮ้ย มาคัชรัชชี่นะฮะ เฮ้ย ใช้ได้เนาะรัดฟอร์ดมาแล้วครับนะฮะอันนี้คือ MD เลยนะ ปกคลิปโอ้โห นะฮะมาดีค่ะนี้ที่เหลือจะมาจากไหนนะ ไปต่อมา102นะครับ102อันนี้คือเลือกมาแต่นี้คือไม่ต้องคาดหวังหรอกครับเพราะว่าคาดหวังทีไรผิดหวังทุกที สบายสบาย โซยนะครับ โซเอ็ดนะครับใบต่อมา103นะครับคลาสยาวเป็นหางเบ้า กดเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้ฟาบินโย อย่างน้อยถ้าได้บวก8ก็ได้121นะครับ121 103นี่มี DK 24 HR J VA FCA CC ถ้าคลาสนี้ถ้าออก DK มันก็พอได้อยู่แหละ แต่ถ้ามันออก CC อ่ะของตัวดีแล้วกันนะ โอ้โห FC บูโกโก้ DK CC HW OVR 106กดไปDK วะ เยอรมัน LW โอ้โห ร้อยดิโอ้ยไม่ร้อยเลย โอ้พี่เบ้า มาโคร้อยบวก7ถ้าบวก8น่าจะ106แบ่งรัดฟอร์ดที่กูตัวชูโรงนะเมื่อกี้บวก7นะเอาไปต่อเลย23 HW CC DK 108อันนี้แหละ เฮ้ย ดีเค ST โอ้โหตัววี่เลย อินากิวิลเลียม ตัวนี้ก็ ตำนานแอตเลติกบิลบาแล้วนะครับ มีกลิ่น กลิ่นยาดมไหม ตรงกันต้องดมยาดมก่อนแล้วมอส ขออนุญาตดมก่อนนะบ้องข้าวหลาม เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะฮะสูตรเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก ผมทำ3รอบนะฮะ1 2 3อันนี้หลอกเกมไง ครั้งที่4ครั้งที่4นี่คือ very good ฮึบ เอาแล้ว โอ้โห อันนี้ดิ่งเลยไหมเนี่ย stay humble นะครับไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องตื่นตระหนกอะไร นะครับ ขอเป็น CC ก่อนแล้วกัน CC มาโปรตุเกสนะครับ SC มาเมื่อไหร่ ถ้าโปรตุเกส SC ก็บวก7ดีครับเอ้ยน้องซารามากาเต ซารามากาโต ซารามังตุกตู ซารามังโดลอ ไปครับ ปึ๊บไป CC ก่อนเอามาก่อน เฮ้ย โอ้โห23บราซิล RW บราซิล โรดิโก้ Full บราซิล full มาดริด8ตรวจ อยากขอร้องจาก full market ได้ไหมดีอยู่เอ้ยเขาเรียกว่าพอ ยิ้มในมุมปากนิดนึงนะยิ้มในมุมปากนิดนึงนะฮะยิ้มไม่ได้เยอะนะฮะแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ใช่ไหม